สวัสดีครับ พี่น้องชาว YouTube เนาะ วันนี้ก็เป็นวันเดือนยี่เป็งเนาะ วันลอยกระทงเนาะ พระจันทร์เต็มดวงเนาะครับเนาะ ก็หันมีดอยอยู่ตางปู๊นเนาะ ตางปู๊นมีดอยอยู่ ยังหันอยู่เนาะ หันลางๆ เนาะ ก็จะมีก๋านจุดประทัด จุดพลุกั๋นเนาะ เสียงโด่งดัง เดี๋ยวจะไปผ่อในวัดกำเนาะ ปาปี้น้องไปผ่อในวัดกำ ด้านหน้าวัดเนาะ จะมีก๋าน ก็ประดับประดาเนาะ โคมไฟหลากหลายสีเนาะครับเนาะ พาปี้น้องมาแอ่วดู จะมีเสียงประทัด เสียงพลุเนาะครับเนาะ ต๋อนนี้ยังเจ๊าอยู่เนาะ ก็เลยยังบ่ค่อยมีใผมา เดี๋ยวเฮาจะไปดูด้านหลังวัดเนาะ ต้ม นี่ เฮาจะมาช่วงตี้บ่ค่อยมีคนหลายนี่เนาะ นี่ สวยงาม สวยงามครับ ไป ก็เข้าไปดู เข้าไปดูภายใน นี่ก็จะมีก๋านประดับประดาเนาะ หน้าพระวิหาร ประดับประดากั๋นสวยงามเนาะ ด้านหน้าพระวิหารนะครับนี่นะ ทางนี้ก็จะเป๋นศาลาอเนกประสงค์เนาะ มีก๋านประดับประดา นี่ โอ้ ทางนี้ยังบ่ได้จุดโคมตั๋วนี้เตื้อเนาะ นี่ ทางนี้ก็จะมีก๋านจุดเตียน จุดประทีปโคมไฟเนาะ โอ้แปลงยังแปลงยัง
แต่งไฟ
ว้าว แสงพลุบอกไฟ สวยงามสวยงาม นี่จุดมาได้เนี่ย
เดี๋ยวเปิ้ลเต้ทำอะไรไง
นี่ตอนบอกเนี่ย
นะ
จุดตอนว่ากำลังแปลงเนี่ย
เจาะลิ้นใส่เป้าเรียบร้อยแล้วแก
นั่น
อันนี้เจาะลิ้นมาละ
โอเคเดี๋ยวไปดู ทางโน้นก่อนเนาะ ท่าน้ำท่าน้ำ ดูท่าน้ำที่เพิ่นจะลงไปลอยกระทงกันเนาะ ทางด้านหลังวัด นี่ ประทีปโคมไฟอันนี้ควรเรียกว่าโคมลอยเนาะ โคมลอยแห่งอย่างหนึ่งก็ที่เพิ่งจะปล่อยขึ้นบนฟ้านะก็ บอกว่าปีนี้จะมีก่อนเนาะ ไปดูท่าน้ำก่อนท่าน้ำนี้ยังมีไฟแล้วยังโอ้มีแล้วมีแล้วมีแล้ว นี่หลวงพ่อเพิ่นจะแฝงไฟลงไปเนาะ ไปลงไปดูลงไปดู ก็ลงบันไดไปดูท่าน้ำเนาะ โอ้ทางคุณเพิ่นก็ประดับประดาสวยงามแล้วครับนะ เพิ่นก็น่าจะเป็นท่าน้ำ ที่เพิ่นจะลงมา ลอยกระทงก่อนเนาะ น้ำตัวนี้มันเชี่ยวเนี่ยมันเชี่ยวน้ำไหลเชี่ยวเกิน มันจะไปได้ไม่ไกลอะสิ เดี๋ยวมันก็จะล้มอยู่ตรงนี้เลยเนาะ นี่มีใครมาลอยแล้วนั่นนั่นเห็นอยู่นั่น โอ้ ใครมาลอยแต่เช้าแท้เนาะ นี่เห็นกระทงไหลมาหนึ่งอัน <laughs> พลิกคว่ำเรียบร้อย เนาะ โน่นสะพานอยู่ข้างบนนั่นเนาะ เดี๋ยวเราอาจจะมาอยู่ตรงสะพานนี้ ดูเขาลอยกระทงกัน นะครับเนาะ กระทงตัวนั้นยังอยู่ ถ้าตรงนี้ไม่เชี่ยวก็น่าจะโอเคอยู่นะผมว่าเนาะ ตรงนี้มันเชี่ยวเกินมันเป็น เขาจะกั้นน้ำ ตอนที่มันหน้าแล้งไงเนาะ ช่วงสงกรานต์ น้ำจะแห้งขอดมาก ก็เลยชาวบ้านเขาก็เลยมา เอากระสอบเอาอะไรมากั้นน้ำไว้ เนาะ เป็นแบบฝายชะลอน้ำ โอเคเนาะ โน่นข้างบนนั่นจะมี ไม่ใช่ดาวนะ ตรงนั้นจะเป็น โคมลอยเนาะ โคมลอย ก็ไปขึ้นไปเนาะ ฝากขอบคุณทุกท่านที่เข้ามานะครับเนาะ รับชมคลิปนี้ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะ ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ